ครับสู่ แบรนด์ของ TK นะครับผู้พัฒนา Power Amp Class G วัตต์สูงนะครับลองนี้เรามาชมกำลังวัตต์ของ Power Amp ที่ตอบโจทย์ความประหยัดได้อย่างลงตัวนะครับกับการเล่นได้หลายดอกนะครับไม่งอเครื่องปั่นไฟรวมถึง step out นะครับวันนี้แนะนำ TK รุ่น 4,000 นะครับซึ่งสเปคขับได้ข้างละ 4 ดอกนะครับใช้เพียงแท่นเดียวเสียบไฟบ้านเพื่อจะโชว์ผลงานวันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังน้ำเสียงจาก Power Amp Class G ในแบรนด์ของ TK ครับ
I'm gonna miss your sweet caress. I've got to be some other place. I hate to leave you under stress.
วันนี้ได้ โชว์
I need some help to
งานอีกหนึ่งงานครับ กับมหกรรมเครื่องเสียง
my case.
นะครับ ที่ศรีลำดวนนะครับอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับกับแบรนด์ของ
This world is all a stage. We got different roles to play.
TK ครับวันนี้
Every day's another page. Every night I hope and pray that you'll always feel the same. We play the waiting game. How bittersweet to say goodbye. Who knows what lies around the bend?
วันนี้นำเสนอ TK ซีรีส์ 4,000 ครับ1แท่นครับขับไฟบ้านนะครับเล่นจากไฟบ้านนะครับแล้วก็ขับ1แท่นกับทั้งเซตนะครับ ในตู้ TK แผ่นดินไหวนะครับกับกลางปากโหลดของ TK เองนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูครับ ครับเดี๋ยวไปดูครับ TK กับไฟ BU เป็นยังไงนะครับ Channel A เนี่ยต่อเบส4ใบนะครับ Channel B ต่อ
Everybody put your hands in the air.
ไดมมิกอย่างอาจารย์อีนะครับมิวสิกซาวแล้วก็ธีระ TK นะครับ กับขุมกำลัง Class G ในการขับแค่แท่นเดียวนะครับ ในซีรีส์ 4,000 และตู้เบส TK แผ่นดินไหวนะครับผม วันนี้เราอยู่ในงานศรีลำดวนนะครับอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับกับการโชว์งาน Power Amp Class G ในแบรนด์ของ TK นะครับโดยใช้กำลังผมกำลังจาก TK Series 4000 กับเซตนี้แค่นั้นนะครับแท่นเดียวเล่นไฟบ้านนะครับผม
MIA, put your name on the check up. Put your fucking up. Rolling high with star, come catch up. Ain't nobody fucking with us, I fetch up. MIA, put your name on the check up.
หนึ่งขุมกำลังที่ถามหากันมามากนะครับกับ TK Series 4000 นะครับใช้เพียงแท่นเดียวเท่านั้นนะครับทั้งเซตเนี่ยสามารถติดต่อกันมาได้นะครับถ้าสนใจ รวมถึงน้ำเสียงในสไตล์ของ TK เองนะครับกับตู้ TK แผ่นดินไหวและ เสียงกลาง TK ปากโหลดครับผม
Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you.
โอเคครับ
ครับ นี่แหละครับ
ดังๆนะครับชวดชวด
ขุมกำลังของ TK Power Amp Class G นะครับ
นะครับตบมือให้ กำลังใจกับทีมงาน
กับการนำเสนองานในศรีลำดวน Sound and Light นะครับ
TK Sound ต้นคุณซาวอำเภอโขงเจียม
กับ Power Amp Class G นะครับในซีรีส์ของ TK นะครับ
นะครับท่านผู้การนายกสุนทรวิจิตรศักดิ์นะครับ
โดยใช้ TK Series 4000 ครับ 1แท่นครับขับทั้งเซตนะครับ
สนอกสนใจก็
ด้วยขับ
สกิดสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมได้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับจกตามุ่น
TK แผ่นดินไหวครับพร้อมดอก TK 1840 นะครับ4 ดอกแล้วก็ ตู้ TK ใหม่ครับ
จกตามูล
TK เสียงกลางปากโหลดนะครับ
นะครับอนุเคราะห์ในเรื่อง
กับดอก TK 12 นิ้วนะครับ
sideline นะครับ
กำลังเปิดตัวกันเร็วๆนี้นะครับยังไงก็สนใจติดต่อกันมาได้ครับ
เสียประชาสัมพันธ์ เอาไม่เป็นการเสียเวลา
ที่ Facebook นะครับสุธรรมวิจิตรศักดิ์และเบอร์โทรศัพท์ครับ
ไปต่อกันที่ อีก หนึ่งทีมงานนะครับที่มาแรง
0847244406 ขอบคุณมากครับ